ถ้าใครทำแบบนี้รับรองอายุสั้นแน่นอนเลยนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยค่ะ นอนดึก นอนดึกมากกว่า 5 ทุ่ม อาจจะด้วยว่าทำงานดึกนะคะ ติดซีรีส์ ไปปาร์ตี้บ่อยๆ ซึ่งการนอนดึกเนี่ยจะทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอ เสี่ยงที่จะเป็นโรคไขมัน ความดัน เบาหวาน หรือเจ็บป่วยเป็นมะเร็งได้ค่ะ แก่เร็วด้วยนะคะ แล้วก็อายุสั้นด้วยค่ะ ที่สองค่ะ คิดมากเกินไป คิดเยอะ คิดวนไปวนมาค่ะ ก็เลยทำให้เกิดนอนหลับไม่สนิทด้วยนะคะ ทำให้เกิดอาการนอนหลับยาก นอนหลับไม่สนิทค่ะ ระบบการย่อยอาหารไม่ดี เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับ หรือมะเร็งเต้านมได้ค่ะ และสาม คนที่ชอบกินของมัน ของทอด ของหวานนะคะ อร่อยจริงค่ะ แต่ว่าจะทำให้เราอายุสั้น เพราะจะทำให้เสี่ยงต่อโรคความดัน เบาหวาน ไขมัน หลอดเลือดสมองได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากอายุยืน ลด 3 ข้อนี้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะ